ฟังแล้วเป็นไงครับ มันไม่ใช่คล้ายแล้วนะครับมันเหมือนเลย แล้วก็ยังพูดต่อไปนะครับว่า เราสามารถพบบุคคลเช่นนี้ ในงานสังคมต่างๆด้วยท่าทีการสนทนา เหมือนการกล่าวปราศัยในที่ประชุม จนสร้างความเบื่อหน่ายให้กับผู้ร่วมสนทนา คือคนอาการที่คนที่เป็นโรคหลงตัวเองนะครับเขาบอกว่าจะพบได้ในงานสังคมต่างๆแล้วเวลาพูดกับใครในสังคมนั้นๆแทนที่จะพูดกับเหมือนกับเป็นเพื่อนเป็นฝูงคนคนนี้จะพูดเหมือนกับว่าตัวเองกำลังขึ้นเวทีปราศัยกำลังขึ้นโพเดียมปราศัย จนกระทั่งเรียกว่าคนเขาเบื่อหน่ายเลยนะครับ อันนี้เขาเขียนในตำราเลยนะครับ ผมไม่ได้แต่งเองเลยนะครับแต่โพเดียมนี้ไม่มีนะครับโพเดียมผมใส่เข้าไปหน่อยเพราะขึ้นเวทีมันก็ต้องมีโพเดียมใช่ไหมครับเขาเลยเรียกว่าเป็นพวก podiumism หรือ microphoneism คนที่ชอบไมโครโฟน พ่อแม่พี่น้องครับ พวกเราเคยสังเกตไหมครับว่า ผู้นำของประเทศทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดี เวลาประชุมอะไรขึ้นมาในคณะรัฐมนตรีหรือในเรียกว่าคณะกรรมการบริหารของประธานาธิบดี ประชุมเสร็จเขาจะมีโฆษกรัฐบาลออกมาเป็นคนแถลงข่าวใช่ไหมครับ แต่แปลกประหลาดมากมีประเทศไทยเท่านั้นนะครับยุคนี้ไม่มีโฆษกรัฐบาลนายกเป็นโฆษกเองครับ สังเกตไหมครับโฆษกรัฐบาลของเรามีไหมไม่มีนะครับดร.ปณิธานก็ไม่ใช่เป็นแค่รองโฆษก ส่วนเทพไทยนั่นก็โฆษกประจำตัว แต่โฆษกรัฐบาลคือ ชื่ออาภิสิทธิ์เอง ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากๆชนิดที่ว่าไม่มีผู้นำในโลกไหนที่เขาทำกันแบบนี้ เพราะเมื่อประชุมเสร็จ รายละเอียดต้องให้โฆษกออกมาพูด ส่วนนายกก็มาแสดงความเห็นตามที่ผู้สื่อข่าวถามแต่นี่ไม่ใช่นะครับออกมาพูดผลการประชุมอย่างนั้นอย่างนี้มีรายละเอียดอย่างนั้นอย่างนี้วันเวลานอเท่านั้นเท่านี้เหมือนกับว่าตัวเองเป็นโฆษก ถ้าอย่างนั้นเป็นโฆษกเถอะขอร้องอย่าเป็นนายกเลย แล้วเวลาแถลงพวกเราก็สังเกตนะครับ สายตาคนถามตรงนี้แต่ตาเป็นไงเหลือกมาทางนี้ สังเกตไหมครับตาเลิกลักจนกระทั่งเราบอกว่าตอนนี้น่ากลัวอาการสติแตกซึ่งตรงนี้ในตำราเขาไม่ได้บอกนะครับว่าคนที่เป็นโรคนาร์ซิสซึมจะมีลักษณะของสายตาเลิกลักเหมือนกับคนสติแตกหรือเปล่า ตำราเขาไม่ได้บอกนะครับ ก็สรุปนะครับว่านี่คือโรคหลงตัวเองหรือโรคคลั่งตัวเอง ผมไม่ได้บอกนะครับว่าหมายถึงใครพ่อแม่พี่น้องไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับว่ามันคล้ายใครหรือมันเหมือนใคร ยิ่งอาการมากข้อเท่าไหร่ก็เรียกว่าอาการยิ่งหนักเท่านั้น ในทางตำราทางการแพทย์นะครับ เวลาถ้าเราเห็นคนไข้ เราต้องเข้าใจ เราต้องสงสารเราต้องเมตตาเขานะครับอย่าไปโกรธเขาอย่าไปเกลียดเขานะครับ ต้องสงสารต้องเมตตาเขาแล้วพาเขาเข้าโรงพยาบาลครับ อย่าปล่อยไว้นะครับเดี๋ยวมันจะเป็น toxic ต่อสังคมครับ แล้วพวกเราทราบไหมครับว่าตามรัฐธรรมนูญนั้น เขาบอกนะครับรัฐธรรมนูญประเทศไทยฉบับ 2550 นายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นสส และมาตรา 102 สสจะต้องไม่มีลักษณะต้องห้าม 5-6 ข้อนะครับผมเอาข้อที่ 4 นะครับ นายกต้องเป็นสส แล้วรัฐธรรมนูญมาตรา 102 บอกว่าสสต้องไม่มีลักษณะต้องห้าม 5-6 ข้อข้อที่ 4 ก็คือสติจิตต้องไม่ฟั่นเฟืองครับ ผมว่าข้อนี้นะครับ นายกคนปัจจุบันน่ากลัวก็คงจะต้อง มีใบรับรองแพทย์แล้วหมดความเป็นสส เพราะมันมีลักษณะต้องห้าม เพราะฉะนั้นผมคิดว่าพวกเราไม่ต้องไล่เลยนะครับแค่ใบรับรองแพทย์ใบเดียว ไปแล้วครับ พ่อแม่พี่น้องครับจากที่พวกเราได้ต่อสู้กันมา ไม่ว่า193วัน และไม่ว่าหลังจากวันที่25จนถึงวันนี้ สิ่งหนึ่งที่เราต้องภาคภูมิใจนะครับก็คือความสำเร็จที่พันธมิตรได้ปักหลักปักฐานในเรื่องของการเมืองภาคประชาชนแล้วครับ ใช่ไหมครับ193วันพิสูจน์แล้วใช่ไหมครับว่า นายกผู้นำคนไหนถ้ามันโกงมันกินมันขายชาติจะต้องมีอันเป็นไปใช่ไหมครับ เป็นผลงานจากใครพวกเรามาชุมนุมใช่ไหมครับ แล้วเที่ยวนี้ก็จะพิสูจน์นะครับว่าการเมืองภาคประชาชนที่พันธมิตรได้ปักหลักปักฐานจนกระทั่งเรียกว่าเป็นสถาบันอันหนึ่งที่จะปกป้องรักษาผืนแผ่นดินไทย สิ่งเหล่านี้ขอให้พวกเราภาคภูมิใจนะครับว่าเราทำสำเร็จแล้ว แล้วชิ้นผลงานจะชิ้นล่าสุดก็คือนายกคนที่5ใช่ไหมครับ ที่ไม่ฟังเสียงของประชาชนเลย พ่อแม่พี่น้องครับ คนบางคน หรือคนบางท่าน อายุถึง97ปี ได้สร้างคุณูปการให้กับประเทศชาติอย่างมากมายใหญ่หลวง แต่เราก็มีความรู้สึกว่าท่านนั้น มีอายุสั้นเหลือเกิน ท่านนั้น พ่อแม่พี่น้องคงทราบนะครับก็คือท่านหลวงตามหาบัวอายุท่าน97ปี แต่คนบางคน อายุแค่47ปีอายุมันยาวจริงๆอยู่ต่อสัก 1-2 วันประเทศชาติเสียหายแน่นอนเลยครับ พ่อแม่พี่น้องครับ คนเราเกิดมาจุดจบเหมือนกันหมด แต่ มันมีความแตกต่างทางด้านคุณค่า คนบางคน เมื่อสูญสิ้นไป คุณค่าของเขาจะหนักแน่นดังขุนเขา แต่คนบางคนเมื่อจุดจบคุณค่าของเขาเบาหวิวเหมือนกับขี้ฝุ่นครับ แล้วเราจะเลือกเป็นคนประเภทไหน พ่อแม่พี่น้องคงจะพิจารณาได้ใช่ไหมครับ ขอบคุณมากครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พ่อแม่พี่น้องเคารพนับถือและพระสยามเทวาธิราช จงคุ้มครองให้พวกเราต่อสู้ประสบชัยชนะครับขอบคุณมากครับ
พี่น้องครับ นายแพทย์เกรียงศักดิ์หลิวจันทร์พัฒนาครับ แจ้งข่าวด่วนมายังพี่น้องทราบนิดหนึ่ง เมื่อเวลาบ่าย 3ที่ผ่านมา กองทัพเรือได้สั่งปิดด่านจันทบุรีตราดชายแดนไทยเขมรครับ เหตุผล ก็เพื่อป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นและการหาข่าวของฝ่ายตรงกันข้าม ขณะเดียวกัน เรื่องนี้นะครับเสนาธิการทหารเรือพูดถึงการปิดด่านจันทบุรีตราดว่าเพื่อป้องกันตามแนวชายแดนไว้ในยามสถานการณ์ขณะนี้ครับ พี่น้อง ความตื่นตัวของพี่น้องประชาชน ทำให้กองทัพตื่นครับพี่น้องปรบมือให้กับกองทัพด้วยครับ กองทัพเรือ กองทัพอากาศ กองทัพบก สิ่งเหล่านี้เกิดจากอานิสงส์ของความตื่นตัวในพลังของความรักชาติพี่น้องครับปรบมือให้กับตัวเองดังๆยาวๆด้วยครับ
ถ้าทุกคนในแผ่นดินได้ทำหน้าที่ของตัวเองนะคะอย่างถึงที่สุดแล้วก็เชื่อว่าประเทศชาติจะอยู่ได้ก่อนหน้านี้นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านกสิทธิพิรมบอกว่าอยากให้ประชาชนคนไทยทำตัวให้เป็นประชาชนที่ดีของโลกแต่ก่อนจะไปว่าถึงโลกขอเป็นพลเมืองที่ดีของแผ่นดินให้ได้ก่อนนะคะท่านกสิทธิ์ เมื่อสักครู่นี้นะคะพี่หมีนายแพทย์เกรียงศักดิ์ได้พูดถึงบุคลิกภาพของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไว้เยอะเลยทีเดียวนะคะแต่ข้างหลังก็บอกว่าไม่เป็นปัญหาเพราะว่าเดี๋ยวคุณพ่อของคุณอภิสิทธิ์คงจะรักษากันเองได้นะคะเพราะว่าคุณพ่อของท่านเป็นหมอคุณอภิสิทธิ์นะ
ครับ
นายแพทย์เกรียงศักดิ์บอกว่ามันน่าจะหลุดโลกพอสมควรเพราะว่าท่านเป็นถึงนายกรัฐมนตรีนะคะแต่ตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งที่ท่านคงอยากจะได้ก็คือโฆษกนะคะประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอาจจะหลุดโลกไปเพราะฉะนั้นอยากจะแนะนำว่าตอนนี้ตำแหน่งพิธีกร ASTV ยังว่างอีกหนึ่งตำแหน่งเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะทำงานด้านนี้มาสมัครได้นะคะที่ ASTV เดี๋ยวเราจะล็อกตำแหน่งให้ท่านแต่มีข้อแม้ว่าลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก่อนนะคะแล้วเดินไปที่บ้านพระอาทิตย์เดี๋ยวจัดให้หนึ่งตำแหน่งค่ะ